วันนี้ก็เป็นวันที่3ของการเดินทางนะครับ เมื่อคืนนี้เราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติลำน้ำกก จังหวัดเชียงรายเมื่อวานก็ ปั่น ลงมาจาก ปางขอนบ้านปางขอน แล้วก็ปั่นมาที่นี่ก็ระยะทางประมาณสัก50 โล มาถึงนี่ก็มาสัก3 โมงเย็น ทีนี้ เรา นอนกันที่นี่เมื่อคืนนี้ ช่วงกลางคืนก็มีฝนมาบ้างนิดหน่อย เดี๋ยววันนี้ พี่เบิ้มเนี่ย มีปัญหาเรื่องจักรยาน คือน่าจะเป็นดุมล้อหลังเนี่ยมันหวาน มันทำให้ปั่นแล้วมันล้อไม่หมุนตาม เมื่อวานนี้ก็โทรศัพท์ ประสานกับทางทีมงานของแก ทางช่างเดี๋ยวจะมีน้องๆพรรคพวกแกมารับ ประมาณสัก8 โมงเนี่ยตอนนี้ก็ เกือบ7 โมงแล้วนะเดี๋ยวแกจะเอารถไปทำ ก็น่าจะเข้าไปใกล้ๆตัวเมืองกันเนี่ยส่วนผมก็จะโอเอโอเอเก็บของเตรียมตัวแล้วก็จะปั่น ตามไป แล้วก็เดี๋ยวแก ซ่อมเสร็จหรือแกอยู่ที่ไหนร้านไหนเนี่ยให้แกพิกัดมาส่งพิกัดมาเดี๋ยวก็จะปั่นพบกัน จริงๆเป้าหมายวันนี้จะขึ้นดอยบ่อแต่ทีนี้ว่า เมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจักรยานจะซ่อมเสร็จกี่โมง แล้วเราค่อยมาปรับแผนกันอีกทีว่า วันนี้เราจะไปไหนแต่เบื้องต้นวันนี้เช้าเนี่ยเดี๋ยวพี่เบิ้มน้องมารับพี่เบิ้มเอาจักรยานไปทำ เพราะมันปัดไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้เสร็จกี่โมงเสร็จแล้วเราก็ดูเวลาอีกทีว่า จะเอายังไงต่อ อันนี้ก็พามาชม บรรยากาศของ น้ำพุร้อน ร้อนจริงๆแหย่เท้านี่สะดุ้งเลย บรรยากาศยามเช้าที่อุทยานชาติลำน้ำกก มีนักท่องเที่ยว ขี่มอเตอร์ไซค์ก็มากางเต็นท์กันเมื่อคืนนี้ อะไรนะพี่
สวยซ้ำสวยซ้อน ล้อไม่ดียางรั่วอีกยาง
ฮะ
รั่วอีก
ยังแบนอีกเหรอ
โอ้โหอะไรวะ
โอ้โห อุปสรรคมีไว้แก้นะพี่นะ
โอ้โห
นี่พี่เก็บเต็นท์แล้วพี่เพิ่มเก็บเต็นท์แล้ววันนี้นัดทีมงานจะไปทำรถน่าจะไปซื้อรถใหม่แล้ววันนี้
เออ
เดี๋ยวดูรถแกก่อน
ยางแบนอีกอะจะเอาของอ้าวยางแบนอีก
อันนี้มันกันหนามมะเนี่ย
กันหลาม
กันหนามออกอ่ะ นี่นะนอกจากดุมล้อมันฟรีแล้วนะ
โอ้โหอะไร
มันไม่สามารถจะ ปั่นได้อ่ะ ควงไปก็ควงขาเปล่าอ่ะ
ควงขาเปล่าไง
แล้วก็ยังยางแบนอีกคนแรงเยอะก็อย่างเงี้ยเนี่ย
เนี่ยมันฟรีไปเลยนะเนี่ย ไอ้เนี่ยมันฟรีไปเลยอ่ะ เนี่ยมันฟรีไปเลยไงเห็นไหม
อืม
เนี่ยล้อมันไปละเห็นไหม
ล่อมันไปงั้นก็ต้องเช็คตัว
เออ เนี่ย
กิฟ มันจะมีตัวกิฟไอ้กิฟโมครับ
ไปเดี๋ยวไปก่อนเลยเนาะ
ไปเข็นขึ้นรถเลยพี่
เดี๋ยวของออกตรงอ่ะ
ต้องถามเจ้าของ
เดี๋ยวว่าดูวันนี้ว่ามันได้กี่โมงอะไรเงี้ย
มีเชือกแหละเอานอนไปด้วย
อ๋อมีครับมี
เดี๋ยวไอ้
ถ้ามันได้ไวก็อาจจะ
มันนัก
กลับมาเส้นนี้
โอ้โห
พี่อุตส่าห์มีของเบาอยู่นะ
ฮะ
มีของขึ้นรถมัน
โอเคพี่เดี๋ยวเดินทางพอดีแม่บ้านเข้ามาที่นั่นละ
โอเค
เดี๋ยวผมไปเฝ้าของก่อน
แล้วเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวพี่ปักหมุด
เดี๋ยวเจอกัน ได้พี่โอเค ตอนนี้ก็ออกมาจากอุทยานชาติลำน้ำกกแล้วนะครับ กลุ่มมอเตอร์ไซค์ เมื่อกี้นะครับ 4-5 คนก็เป็น กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากกรุงเทพแล้วก็เจอกันที่กลางเต็นท์ที่อุทยานนะฮะก็ได้พูดคุยกัน และเช้าวันนี้เขาก็เดินทางต่อจะไปแม่สายไปผาเฮียนะฮะ เมื่อกี้ก็ ขับผ่านกันก็ล่ำลากันมารอบแล้วที่ตัวอุทยานก็มาเจอกันระหว่างทางอีก เดี๋ยวจะปั่นไป เรื่อยๆครับเข้าบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร วันนี้ ภาคเช้าก็น่าจะปั่นคนเดียว แล้วก็ เดี๋ยวรอดูพี่เบิ้มแกส่งพิกัด มาว่าแกซ่อมจักรยานที่ไหน แล้วก็จะนัดหมายไปเจอกันอีกทีครับ ใคร ให้ไหมผมถ่ายให้ป่ะ เอาผมถ่ายให้ อ๋อ ครับ
तालको पानी तालैमा तालैमा मै खाइदेऊ कि, ए मै खाइदेऊ कि त्यो तिम्रो गालैमा। Mineral water, mineral water म त खान्न quarter, mineral water म त खान्न क्वाटर। तिम्रो लागि सुहाउने मै हुँ बेटर, ए तिम्रो लागि सुहाउने मै हुँ बेटर।
खाँदा मिठो तारेको पापड मै चाहिँ होइन, ए मै चाहिँ होइन, खाउला दुई झपड। Mineral water, mineral water भन्दै खान्छौ quarter, mineral water भन्दै खान्छौ क्वाटर।
เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนที่ใหญ่เอาเรื่องเลยนะครับ
मेरो लागि तिमी त छैनौ बेटर,
ก็เจริญกันไปหมดละ
हे मेरो लागि तिमी त छैनौ बेटर।
มีโบสถ์เป็นศูนย์กลาง แสดงว่าที่นี่ก็นับถือศาสนาคริสต์
छप्पड होइन मायाको डर लाग्छ, डर भन्दा नि, ए डर भन्दा नि तिम्रो नै भर लाग्छ। Mineral water, mineral water म त खान्न quarter, mineral water म त खान्न क्वाटर। तिम्रो लागि सुहाउने मै हुँ बेटर,
โอ้โห ขึ้นเนิน มา เอาเรื่องเลยตรงนี้
तिम्रो लागि सुहाउने मै हुँ बेटर।
ค่อยๆกดนวดขาไปเรื่อยก่อน นวดให้มันตึงๆ
केटा मुन्छे
มันจะได้มีแรง
जातै नै भइगयो नि राम्री केटी, ए राम्री केटी देख्नै पो नहुने। Mineral water, mineral water भन्दै खान्छौ quarter, mineral water भन्दै खान्छौ क्वाटर। मेरो लागि तिमी त छैनौ बेटर, मेरो लागि तिमी त छैनौ बेटर।
घामले पोल्दा छाला कालो हुने, मायाले पोल्दा,
โอ้ยอยู่ตาม ไหล่เขา
ए मायाले पोल्दा थरथरी मन रुनी।
สวยๆ
Mineral water, mineral water म त खान्न quarter, mineral water म त खान्न क्वाटर।
ดูป้ายก่อน
तिम्रो लागि सुहाउने मै हुँ बेटर, तिम्रो लागि सुहाउने मै हुँ बेटर।
चर्को घाम छातैले छेक मलाई पाउने, हे मलाई पाउने सपना नदेख। Mineral water, mineral water भन्दै खान्छौ quarter, mineral water भन्दै खान्छौ क्वाटर। मेरो लागि तिमी त छैनौ बेटर, हे मेरो लागि तिमी त छैनौ better.
เข้าเมือง ไปตามหาพี่เบิ้ม มีแบบสวยเยอะนะ
มันตัวนี้ที่มันโลลายมันมากที่สุดอะตัวที่พี่ใส่นะ ถ้าเส้นเงินเป็นอย่างงี้
อ๋อมองเสื้อ ดูขายข้างทางนี่เสื้อเกาหลีเกาหลีแล้วพอดีหน้าตาเราเหมือนเกาหลีด้วยเราก็เลยชอบเลยเสื้อเกาหลี เสื้อคลุม มันดูเป็นคนเลยนะใส่อะ เดี๋ยวจะรอพี่เบิ้มที่เซเว่น ทางเข้าวัดห้วยปลากั้งนี่ไง เพราะเมื่อกี้คุยกับพี่เบิ้มแล้วพี่เบิ้มจะเสร็จแล้วเดี๋ยวแกจะปั่นมาเนี่ยไปเจอกัน เลยอ่ะซักผ้าด้วยโอ้โหมาแล้วมาแล้ว กิฟโม่หลุดเหรอ
ครับ กิฟโม่หลุด
อ๋อ
ไอตัวล็อกมันหลวมแล้วก็ตรงนี้ใช้นานๆไปมันก็เลยหลุดออกร่อง หลุดออกร่องก็เลยต้องรื้อแล้วก็ล้างระบบใหม่หมดเลย
มันเยิน มันเยินไงมันเยินเลย ข้างในอ่ะ
ดีขึ้นแล้วนะ เป็นปกติแล้ว
ทีนี้ไปได้ทุกดอย
อ่ะเฮ้
มันอยู่ที่แรงคน
อ
แต่ไม่รู้ว่าดอยแรกจะผ่านหรือเปล่านะ
คนใช่ไหม
คน
ก็จะปั่นต่อไปเป้าหมายคือแม่จัน ตอนนี้เที่ยงครึ่ง แล้วก็ จะไปทางกิ่วจะไดอะไรเนี่ยนะ ที่จะไปขึ้นแม่สลองแต่ว่าไม่รู้จะไปถึงกี่โมงกี่ยามก็ว่ากันไป
अङ्ग्रेजीमा I love you भनिदिन्छु भन्छौ भने, ए भन्छौ भने घर ज्वाइँ बनिदिन्छु। Mineral water, mineral water म त खान्न quarter,
สับปะรดคูแล
mineral water म त खान्न क्वाटर। तिम्रो लागि सुहाउने मै हुँ बेटर, तिम्रो लागि सुहाउने मै हुँ बेटर।
ข้างหน้ามีฝนตกข้างหน้ามีฝนตก อ๋อจะรอดไหมจะรอดไหมเนี่ย พี่เบิ้มอยู่ข้างหลัง
जेठा दाजै
ข้างหน้าก็จะมีฝนนะแต่ว่า
कता छन् कता
เดี๋ยวไปก่อนเนี่ยจะจอด
माया लाउन,
พักรอพี่เบิ้มอยู่
हे माया लाउन छैन के हतार। Mineral water, mineral water
รอ ศาลาริมทาง
भन्दै खान्छौ quarter.
ก็
Mineral
ร พี่เบิ้ม โรงเรียนอะไรนะข้าวต้มท่าสุกเนี่ยหน้าโรงเรียน
मेरो लागि तिमी त छैनौ बेटर, मेरो लागि तिमी त छैनौ बेटर।
ลงเม็ดนะจ้า เล่นแล้วฝนเล่นแล้วจ้า
घरबार जोड्नु सौदो जोडी,
และแล้วเราก็ต้องยอมจำนน
नछोड्नु mineral water, mineral water म त खान्न quarter, mineral water म त खान्न
ยังหนักยังหนัก
तिम्रो लागि सुहाउने मै हुँ बेटर, तिम्रो लागि सुहाउने मै हुँ बेटर।
निधारमा कुन्नी के लेख्या छ भविष्यलाई, भविष्यलाई कसले पो देख्या छ। Mineral water, mineral water भन्दै खान्छौ quarter, mineral water भन्दै खान्छौ क्वाटर। मेरो लागि तिमी त छैनौ बेटर, मेरो लागि तिमी त छैनौ बेटर।
मुटुले नै थाम्नै नसक्ने माया गर्छु, ए माया गर्छु तिमीलाई म जुगजुनी। Mineral water,
แล้วก็จะไปทางแม่อายและฝางเลี้ยวซ้ายไป 107
mineral water म त खान्न क्वाटर,
สู้ความร้อนทำอะไรผิวกายเขาไม่ได้
मै हुँ बेटर, तिम्रो लागि सुहाउने मै हुँ बेटर।
रातको तारा दिउँसोमा हराउँछ राम्रो मुन्छे, ए राम्रो मुन्छे सबले मन पराउँछ। Mineral water, mineral water भन्दै खान्छौ quarter, mineral water भन्दै खान्छौ क्वाटर। मेरो लागि तिमी त छैनौ बेटर, ए मेरो लागि तिमी त छैनौ बेटर।
สวัสดีครับ ผมเห็นเถียงนาแล้วตกนาแล้วผมไปนอน
ข้างล่างเหรอ ข้างล่างอ่ะ
อ๋อจะนอนเลยก็ได้ไปนอนก็ได้
ได้ไหม
แสบเลย
พี่อุ้ยเนี่ยเขาใฝ่ฝันมากเลยไอ้นอนตูบนาเถียงนาเนี่ยเขาอยากจะนอนมาก
นอนเขียงนานะ
แล้วดึกแล้ว
แต่มันเล็กมันเรากลางสองหลังไม่ได้มั้ง
มันมีไอ้ตรงเถียงใหญ่ตรงนั้นมีเถียงใหญ่อยู่ แล้วดึก
เมื่อกี้พี่เห็นเขียงเล็กนะที่อื่นนะ
ดึกดึกดึกก็หย่อนขามางูเห่าก็ฉกลงดิน
ก็นอนสอง
มีนะเห็นเถียงใหญ่มีนะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่
ได้ไหมผมไปนอนได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะนอน
มันเป็นของใครของบ้านเนี่ยนะ
อยากกันนั่นค่ะ
อ๋ออันใดกะถ้าเขาไม่มีที่พักเราก็ลงมานี่
ฮะ มีลำห้วยไหม ให้พอจะอาบน้ำได้ไหม
ก็อาบได้ลำห้วยก็มี
เมื่อกี้ก็โม้อยู่กับแม่ค้าอยู่พักหนึ่งก็จะ4 โมงเย็นแล้ว มันก็ได้เวลาที่จะต้องหาที่พักแล้ว แต่นี่ก็ แถวนี้มีโรงเรียนในชุมชนในหมู่บ้าน ก็เลยเดี๋ยว พี่เบิ้มแกก็ เป็นสเกลหน้าไปก่อน เดี๋ยวให้ไปติดต่อกับทางโรงเรียนเขาว่าเขาจะ อนุเคราะห์ให้หลับนอนในที่โรงเรียนเขาหรือเปล่าแล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะรีบเดินทางไปก่อน ไปต่อ แต่ถ้าโรงเรียนไม่ให้นอนก็วัด หรืออะไรก็แล้วแต่หาไป โรงเรียนบ้านห้วยไม้อะไรวะเนี่ยไม้หินฝน
หินฝน
ไม้หินฝนนะลูก สอนปอไหนอะ หนูมานี่มาเอาลูกอมเนี่ยเดี๋ยวน้าแจกน้ามีลูกอมมาแจกเด็กๆเยอะเลย
ฮะ อม
อมเป็นบ่ อมเป็นนะ
เป็นตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
เดี๋ยวมันมีเปลือกเลยเอาเดี๋ยว
เปลือก
เอาไปเอาลูกนี่
แป๊บนึง
อยู่ปอไหนแล้วหนูอยู่ปอไหนแล้ว
ป.3 ค่ะ
มา
ปัดต้อย ปัดต้อย นักเรียนอยู่ในโรงเรียนอีกเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้ดิโอ้โหไม่ไหวเลยลูกอมไม่พอดิ
โอ้ในรถนั่งเต็มเลยอันนั้นข่าวดีค่ะ
งานเหรอ เดี๋ยวลุงอาจจะขอโรงเรียนเขานอนลุงไปไม่ไหวหมดแรง จะไปต่อก็ขาสั่นแล้วฝนก็ตกเหนื่อยปั่นมาจากในเมืองนู่น คุณครูใจดีป่ะ
จะไปไหนคะ
จะไปดอยแม่สลองไงรู้จักป่ะ
รู้จัก
แต่ไปไม่ถึงอ่ะมันเย็นละ เดี๋ยวขอคุณครูเขานอนมีคุณครูอยู่ใช่ไหม ไอ้ปออะไรเนี่ยปออะไรเนี่ยป.4
ที่จริงหนูอยู่ป.4 แล้ว
ป.4ยัง
ที่จริงหนูอยู่ป.4 แล้ว
ตอนนี้อยู่ปออะไร
ป.3
อ้าว bye bye หน่อย bye bye กล้องนี่ใครมีดู YouTube ได้บ้างเนี่ย รู้จักป่ะ
ดู YouTube ได้
เดี๋ยวลุงพาออก YouTube ไหมเนี่ย
ดีจังเลย โอ้
กูตู้มาคนซ้ายอ่ะพี่
มันได้กี่ลูก
มันได้สี
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เด็กๆล้อมไม่หมดแล้วล้อมหน้าล้อมหลังไม่หมดแล้วไปไหนไม่ได้ไม่ให้เข้าโรงเรียน โอ้ย bye bye กันนี้ bye bye โอ้โห bye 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 โรงเรียนนี้น่ารักจริงๆเลย bye bye
หนังมั้ยอ่ะ
ตั้งใจเรียนเด้อ ก็คุณครูครับ เขาก็
ง่ายกว่าเนาะ
ให้พามานอนที่อาคารอเนกประสงค์ ตรงข้ามกับโรงเรียนมีห้องน้ำก็โอเคเลยใช้ได้นะครับหลบฝนได้
อันนี้ขอเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ
เนี่ยขอบคุณมากนะครับคุณครู
ครับ
โรงเรียนอะไรนะ
ห้วยมินฝนครับ ห้วยหินฝนห้วยหินฝนครับ
อ๋อ ไม่หิมฝน นะ
ห้วยบ้าน
ตรงข้ามกับโรงเรียนก็มีสวนลงศาลาครับปลอดภัยแล้วก็นอนนี่ห้องน้ำมี
ขอบคุณพ่อหลวงมากครับขอบคุณพ่อหลวง
คุณครูก็ติดต่อพ่อหลวงให้แล้วก็พามาที่พัก ตรงข้ามกับโรงเรียนนะครับในหมู่บ้านขอบคุณมากครับผม ผมเข้ามา <laughs> รู้สัมผัสได้ถึงความเย็น ผมพอทราบแล้วว่านี่คือศาลาอะไรคือศาลาอเนกประสงค์ โอเคนะพี่นอนได้นะ ไม่มีอะไร แค่ มี ไม่มีอะไรนอนได้ครับนอนได้คืนนี้ น่าจะหลับสบายแล้วล่ะ ก่อนนอนก็ สวดมนต์นิดหน่อย นะ ก่อนนอนก็สวดมนต์นิดหน่อยรู้แต่ว่าตอนนี้พี่เบิ้ม <laughs> ไปแล้ว ขึ้นไปวัดข้างบนแล้ว ดูแล้วพี่เบิ้มรู้สึกว่าไม่ค่อยจะ happy ตรงนี้ <laughs> เข้ามาผงะเลยเจอโรงเย็นเข้าไปนู่นจะไปขอนอนกับพระข้างบนแล้วศาลาตรงข้างล่างนี้ไม่เอา ไม่อยากนอนแต่ผมก็ได้หมดนะ
ถึงเนี่ยลองปั่นขึ้นไปดูก่อนก็ได้
ถ้าเกิดเราก็ต้องเดินเสียเวลาลงมาปั่นอันนั้นอีกผมปั่นขึ้นไปเลย
โอเคแต่ว่าผมขอ
พระให้นอนใช่ไหมพระให้นอนใช่ไหม ขึ้นไปนอนบนวัดดีกว่าจ้า พี่เบิ้มบอกวิวสวยด้วย โอ้ย ตรงนี้ไม่อยู่แล้วจ้า โอ้โห ขึ้นไปวัดนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะพี่น้อง เอาเรื่องเลยอะ บนนี้ก่อนนะอย่างที่ พี่เบิ้มบอกไว้วิวภูเขา นะ
ขวามือยิ่งสวย
แล้วคุณจะไปนอนกับวิวข้างล่างทำไมอะ วิวเมื่อกี้คุณเห็นไหม คุณจะไปนอนทำไมอะคุณมาเจอวิวนี้ไม่ดีแล้วห้องน้ำเห็นไหม โอ้โห นอนสวรรค์ไม่ดีกว่าแล้วนะฮะ โอ้โหได้เลยได้เลย สวยงามอ่ะถ้ามันมีฝนนะ ข้างหน้านี้เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกตรงนี้เนี่ยโหพี่เข้าใจสรรหาเนี่ยแล้วเรา
ฮะ
เดี๋ยวได้ที่แล้วสูบเดินเดินรอบวัดจริงๆอ่ะเราก็ได้ที่ที่มันเหมาะสมจริงเลย นี่ถ้าไม่ ฝนตกก็กางเต็นท์นั่นเนี่ยผมเอา
ฮะ
มานั่ง กาแฟมากินมีเอามาไหม
เอามาที่
เจอศาลาพ่อก็ล่อเขาให้แล้ว มันตากมาจากที่แม่กก มันก็ยังหมาดๆจัดซะเลยจัดซะเลย
เดี๋ยวขอเข้ามาดูละ
แล้วไฟนี่ มันพ่วงกัน ถ้าเปิดหลอดเดียวกลายเป็นเปิดรถนี่
เย็นเลยนะ หลวงพ่อโอ้โหใจดีครับ เปิดห้อง VIP ให้พวกเรา ครับ โอ้โหเมื่อกี้ใจแป้วเลยเจอลงล่างนอนน่าจะนอนไม่หลับ อย่างนี้ไม่ นอนได้เลยเรา
ถ้าจะนอนเอาหัว
เราก็ได้ที่นอนในโบสถ์ หลวงพ่อก็ใจดีครับ เปิดโบสถ์เลยเปิดห้องวีให้เรา นะครับ VIP ให้เราเลยนอนกับพระน่าจะสบายใจแล้วโอ้โหพระอาทิตย์กำลังจะตกสวยงาม สวยงามมาก ก็เมื่อกี้จะปั่นจักรยานลงไปปรากฏว่ายางรถของ พี่ เบิ้มแกก็รั่วอีกแล้วครับพี่น้อง อันนี้เราต้องเดินลงบันไดไปพี่เบิ้มถ่ายให้ผมด้วยนะ
ถ่ายตรงไหนเอาถ่ายตอนลงดีกว่า
ได้ โอ้โหดูบรรยากาศหมู่บ้านกัน สวยงามจริงเลยหมู่บ้านอะไรเนี่ย
หมู่บ้านไอ้ มะหินฝน
มะหินฝน เอ๊ะนี่ใช่ไหมโรงแรมแรกที่เราจะพักอะ ใช่ไหม
ใช่
เรามาเปิดห้องวีดีกว่า
เดี๋ยวละนี่หวยเดี๋ยวไปทำถนน
ยังไม่รู้เลยร้านมันอยู่ไหนอะ
เนี่ยที่หน้าโรงเรียนเนี่ยเห็นมีร้านค้าอยู่อ่ะ
อ๋อ เพิ่งขยับไปหน่อยขยับไปหน่อย เดี๋ยวถามหน่อยถาม
ไอ้จะถามอย่างน้อย
เฮ้ยแหมจะคุยด้วยไม่ได้เลยนะเนี่ยจะถามหน่อยว่าจะไปกินข้าวเนี่ย
จะไปกินข้าวกับอาหารตามสั่งแถวนี้มั้ย
อาหารตามสั่งครับ
ครับ
อยู่ปุ่นครับ
ไก่เหรอ
ไกลไหมเดินถึงไหม
ไม่ไกลครับ ไปตรงนู้นนะครับ
เดินได้ไหม
ตรงนู่นตรงไหนอะตรงปุ้นนี่ตรงปุ้นไก่แล้วนะตรงไหนตรงปุ้นอะ
อาหารตามสั่งอะ ไปตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะมีร้านอาหารตามสั่งครับ
เดินได้ไกลไหมเดินไกลไหม
ไก่เหรอ
ออกไกลครับ
ถ้าไกลเดี๋ยวให้ไปส่งนะ โอเคขอบ
เดินเราไปก็จะมีซอยเข้าไปครับ
ไงโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่คือโรงเรียนที่เรา จะนอนทีแรกแต่ว่าทางอาจารย์เขาพา มา ลงเย็นเมื่อกี้ก็เลย โดดขึ้นไปวัดกันเลยครับพี่น้องแล้วก็เดินมาเที่ยวชมหมู่บ้านแล้วก็จะมาหาอะไรกินหน่อย
เที่ยวหมู่บ้านเหรอ
ถึงแล้วครับ ลาบแก่ละ
พี่ร้านยังนี่ พี่ร้านยังครับ จะสั่งกับข้าวกินอ่ะได้ก็ได้แหละอ๋อมา
ชอบสองมีดสับเนี่ยมันสุดยอดจริงเลยนะ การสับปั๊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 บเดี๋ยวได้กินแล้วเดี๋ยวได้กินแล้วพี่น้อง อันนี้อะไรเมนูมีอะไรบ้างพี่แนะนำหน่อยอาหารเหนือ
มี อ๋อ
อู้กับเมืองนะ
อ่ะครับมีลาบจีนซุก
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ลาบหมูซุก
อ่า
แล้วก็แกงอ่อม
อ่า
หมูแกงอ่อมหมู
อะไรอย่างนี้เนี่ยข้าว เหนียวเขาเรียกอะไร
ข้าวนึ่ง
ข้าวนึ่ง
เป็นข้าวนึ่งครับผม
นานนานอ๋อพี่
มากับคนเหนือมันก็ต้องกินกับเมียเหนือ
ผักแป้มผักแป้ม
ผักแป้มเนี่ยผักแป้มเนี่ยกะล้ำ
นั่น โอเคล้ำล้ำล้ำแปลว่าอะไรพี่
อร่อย
อร่อย ร้านอะไรนะ
ร้านลาบแก่ล่าพ่อหลวงล่า
อยู่ ที่ไหนอ่ะอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่ห้วยมะหินฝนตำบลปะตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย
เงียบกิ๊บเลย ขากลับนี่เงียบกิ๊บเลย เงียบสนิท พี่นี่ ซ้าย วัดห้วยมะหินฝนเนี่ยที่พักเรา ไปขึ้นไปเลยห้องวีอยู่ข้างบน ตอนนี้พี่เบิ้มนะครับ กรรมเก่ายังไม่หมด แม้กระทั่งหนีโรงเย็นที่นอนโรงเย็นมาได้แต่ก็ยังต้องมา <laughs> ยางรั่วมาปะยางในโบสถ์อีกครับเพราะ
รั่ว12รอบ